อาจารย์เบียร์ไลฟ์สด ระบุเพจดังเพจหนึ่ง พยายามตัดคลิปใส่ร้ายป้ายสี หลังจากที่ได้เข้าไปดูในเพจดังดังกล่าวนะครับ ก็พบว่ามีการตัดคลิป สั้นๆนะครับ โดยที่มีเจตนาหรือเจตจำนงที่จะ มีการ ใส่ร้ายให้กับอาจารย์เบียร์นะครับ ซึ่งอาจารย์เบียร์ได้ไลฟ์สดนะครับว่า เพจดังกล่าวเป็นเพจชื่ออะไรนะครับ เราไปดูกัน
เพราะมันอะจงใจตัดเอาสถาบันกษัตริย์ดึงมาเกี่ยวข้อง จริงๆเพจเนี่ยควรโดนนะ คนที่ไซเบอร์เนี่ยควรไปตรวจสอบไม่ใช่อาจารย์นะควรจะเป็นสื่อออนไลน์มีเดียมากกว่า เพราะจงใจในการตัดคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีดึงกษัตริย์ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาเกี่ยวข้อง เขามีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีมีเจตนาในการดึงกษัตริย์ลงมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นจริงๆอันเนี้ย ใครก็ได้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ เพราะเขาเนี่ยดึงมาเกี่ยวข้องมีเจตจำนงในการใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะ โดยการเอาอาจารย์เนี่ยไปเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสีย จริงๆตำรวจไซเบอร์ควรตรวจสอบคนนี้นะ สื่อออนไลน์มีเดียควรตรวจสอบเพจนี้ด้วยนะฝากตำรวจออนไลน์หน่อยก่อนตรวจสอบอาจารย์ตรวจสอบคนตัดคลิปนิดนึงเพราะคนตัดคลิปมีเจตนาประทุษร้ายต่อสถาบันโดยตรง ควรนะ ตำรวจไซเบอร์ใครก็ได้ไปร้องเรียนแทนหน่อยนะ เพราะว่าใครก็ได้เรื่องนี้ใครไปร้องเรียนก็ได้เพราะเห็นมันมีอยู่คนหนึ่งไปร้องเรียนเรื่องนี้ จนตำรวจพูดว่าเดี๋ยวขอสั่งการลงไปดูก่อน ดังนั้นพวกเราควรไปตรวจสอบว่าเพจเนี่ยมีเจตจำนงในการจาบจ้วงหยิบฉวยสถาบันเบื้องสูงเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องดูนะสื่อมีเดียเนี่ยแฉอาจารย์เยอะมาก ใครว่าง ช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยจัดการให้หน่อย ทีนี้ดูคลิปเต็มนิดนึงว่าคลิปเต็มเนี่ยอาจารย์พูดว่ายังไง ทุกวันนี้กูสอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ อีนางรำที่เคยไลฟ์สดมันด่ากูในหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกเวลาคนฟังกูกับฟัง ยากที่จะด่ากู เพราะกูมีหลัก แบ็คกูดี กูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยากมาก เส้นกูใหญ่ ใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา ใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ นี่คือคลิปเต็ม พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือโลก ใหญ่กว่าแดนทั้งหลายในโลกธาตุนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกว่าพระองค์ พระองค์เป็นครูแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์เหนือกว่ากษัตริย์เหนือกว่าเจ้าจักรพรรดิ เหนือกว่าหมด กูไม่ได้มีเจตจำนงในการปรามาสแต่กูกำลังยกพระพุทธเจ้าขึ้นเหนือกว่าทุกสิ่งตามหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงบรรลือสีหนาท แล้วคนก็จงใจไปตัดสุดท้ายลบคลิปหนี เปิดไม่ได้แล้วคลิปที่มันตัดอ่ะมันลบไปแล้วนี่คลิปกูเองกูพูดคลิปเต็ม